สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะ วันนี้อากาศเย็นแล้ว ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่ก็ขอให้ ดื่มน้ำอุ่น ใส่เสื้อผ้าหนาๆ นะคะ และขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ให้ความเอ็นดูติดตามและมีคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์จากทุกคนก็คือเวลาที่จอยอ่าน จอยรับสาร บางสิ่งบางอย่าง จอยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบ ส่วนหนึ่งของคลิปแต่ละคลิป ก็ไปได้ไปสั่นสะเทือน ได้ไปให้ประโยชน์แก่ เพื่อนบางคน แล้วคำติชมจากเพื่อนๆบางท่านหลายท่าน จอยก็ จะปรับและพัฒนาต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูกัน แน่ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็คือมีครูบาอาจารย์ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วจ้า ไพ่หกเหรียญบ่งบอกว่า สิ่งที่เพื่อนๆ พรใดที่เพื่อนๆร้องขอ สิ่งนั้นสำเร็จแน่นอน แต่ขอให้ใจเย็นๆนะ อย่าตัดพ้อเลย อย่า อย่าน้อยใจในโชคชะตาไปเลย และใครที่มีความรู้สึกว่าทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีไม่ได้ดี ไม่จริงเลย มันอาจจะเห็นผลช้าหน่อย เพราะว่าอาจจะมีบททดสอบในชีวิตที่หลากหลายที่ที่ยาวนาน ในระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา หก ปี หก เดือน เลขหก มากกว่าก็ได้ เหนื่อยเหลือเกิน เหมือนขออะไรก็ไม่เคยได้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ หรือทำต้องใช้ความตั้งใจต้องทุ่มเทมากมายถึงจะสำเร็จ ในกิจการ ของตัวเองอะจะอะไรก็ ก็ช่างเหอะอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะบอกว่าทุกๆการจ่าย ทุกๆการจ่ายความดีงาม ทุกๆการให้ ทุกๆพลังบวก ทุกๆพลังใจ ทุกๆพลังความเมตตา ทุกๆพลังความหวังดี ทุกๆพลังของการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปในตอนนี้นะคะ ที่เคยบอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นอ่ะ วันใดวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อผ่านบททดสอบ เมื่อยังศรัทธาในคุณงามความดี แม้ว่าจะเจอบททดสอบมากมายแค่ไหน โหดยังไง ก็ยังคงมั่นในความดี ในสัจจะวาจา รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเอง และยังเป็นคนเดิม เป็นตัวตนเดิม เป็นเนื้อแท้เดิม อาจจะนิ่งขึ้น แต่ความใจดียังคงเดิม ช่วยอย่างไร้เงื่อนไข ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข แม้ตอนนี้จะเริ่มมีเหตุมีผลแล้ว ในการที่จะช่วยใครจะให้ใคร สิ่งต่างๆทั้งหมดอะ จะมาในเวลาที่คู่ควร แต่ขอให้อดทนหน่อยนะ อดทนหน่อยนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยอะ ที่มันจะห่อเหี่ยว ที่มันจะโหยหา ที่มันจะขาด ขาดแคลนไปตลอด มีมืด ก็ยังมีสว่างเลย มีดีมีชั่ว มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญนินทา มีขาวมีดำ มีอะไรอีกล่ะ มันไม่มีอะไรที่มันสุดขั้วไปเลยอะ ในยามที่เราไม่มีอะ ที่ผ่านมา การเงินของเรา หัวใจของเรา มันอาจจะดูขาดแคลน ดูแร้นแค้น ดูเหนื่อย ดูเคว้งคว้าง ดูเหมือนหมดอะไรตายอยาก หันหาใครไม่มี ไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้ ได้แต่เก็บงำความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดไว้แต่เพียงลำพัง ที่ผ่านมาอาจจะถูกหลอกถูกโกง ถูกหักหลังทรยศ จากความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องคอยตาม คอยตื้อ คอยง้อ คอยทุ่มเท คอยเสียสละ ที่ผ่านมาหรือณขณะปัจจุบันนี้ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ผ่านมาอาจจะล้มละลาย มันที่ผ่านมามีคู่ก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มี มีใครคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้าง แต่รู้สึกว่าเคว้งคว้างอ้างว้างเหลือเกิน แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ก็รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกแบบเหงา มันเหงาจับใจ มันโดดเดี่ยว มันใครสักคนที่เป็นทุกอย่าง ให้ความหวังและคอยห่วงใยทุกวัน ใครที่คอยจะอยู่เคียงข้างกัน ที่จะพร้อมให้ความผูกพันจริงใจ ใครสักคนที่เป็นคนพิเศษ ช่วยให้เงาที่มีได้จางหายไป ช่วยเป็นแสงสว่างในหัวใจ อยากจะขอแค่ใครสักคนที่รักจริง เพลงนี้ก็มาต้องยุคไหนเนี่ย เก้าสิบสิจ๊ะ รออะไร เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในรักแท้ที่ตนเองเป็น และเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งฉันคู่ควรกับรักแท้ ศีลเสมอฉัน ไม่เป็นไร ถ้าในวินาทีที่ผ่านมานั้น จะมีคนที่ศีลไม่เสมอฉัน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ ได้เดินจากไป ได้ออกไปจากชีวิตของฉัน ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตของฉันได้มีพื้นที่ว่างขึ้นอีกหนึ่งพื้นที่ เพื่อที่จะ รอรักแท้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันร้องขอ รอรักแท้ให้เขาเข้ามานั่ง ให้เป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเขา ให้เป็นพื้นที่ที่คู่ควรกับเขา ที่จะได้อยู่เคียงข้าง เคียงกาย เคียงใจ เคียงจิตวิญญาณของฉัน เป็นคู่ครอง คู่รัก คู่แท้ คู่บุญบารมี คู่สร้าง คู่สม คู่ศีลเสมอกันหรือสูงกว่า ที่ฉันวิงวอนร้องขอ ที่ฉันเชื่อมั่น ที่ฉันมั่นใจ ที่ฉันทวินหาใฝ่หา ที่หัวใจฉันมันเรียกร้อง บางคนแม้ว่าจะมีคู่มาแล้วกี่คน แต่เหมือนรู้สึก แต่รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ จะต้องเป็นใครอีกคน มัน ฉันกำลังรอใคร ฉันรอใคร ใครสักคนอยู่ อาจจะเป็นคนรัก คู่รักในอดีตชาติ โบย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ที่รักทุกท่านค่ะ โปรดอย่าดราม่าจอยเลยนะคะ โปรด เก็บอะไรที่ดีๆแต่ละคลิปเอาไปนะคะ อันไหนที่ไม่ดี อันไหนที่จอยพูดแบบขาดตกบกพร่อง จอยน้อมรับ แล้วก็ได้โปรดอย่าด่า หนักๆนะคะ ด่าได้แต่กรุณาอย่าด่าแรงนะคะ เพราะว่า จอยก็มีหัวใจอันบางๆ เช่นกันนะคะ อ่ะ ไปต่อ อ่า จะอยู่ก็ดีใจ จะจากไปก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เพิ่มอัตราว่างที่อนุมัติอัต เอ่อ ตำแหน่งว่างให้อีกหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งเราก็จะไปปรับปรุงตำแหน่งนี้จากตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งธรรมดาให้เป็นชั้นพิเศษ เพื่อคนพิเศษที่กำลังเดินทางมา แต่ระวังไว้นะ อาจจะมีคนเก่าๆที่กลับมาก็ได้